สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ ก็คงหนีไม่พ้นการติดตามสถานการณ์โควิด -19 นะคะ มาฝากคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยค่ะ ทางด้านนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้มีการออกมาพูดถึงจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่ในวันนี้นะคะ วันที่ 7 มีนาคมเนี่ยนะคะ รวมทั้งสิ้น 21,162 ราย ซึ่งก็จำแนกเป็นผู้ป่วยจากในประเทศนะคะ 21,060 ราย ผู้ป่วยจากต่างประเทศค่ะ 102 รายนะคะ แล้วก็ผู้ป่วยสะสม 824,422 รายค่ะ อันนี้ก็เป็นการคำนวณนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาค่ะ ส่วนผู้ที่หายป่วยแล้วก็กลับบ้านได้เนี่ยทั้งสิ้น 23,159 รายนะคะ หายป่วยสะสม 625,604 รายค่ะ ส่วนผู้ที่กำลังรักษาตัวอยู่นะคะ 234,459 ราย เสียชีวิตไปแล้ว 65 ราย ผลตรวจจาก ATK นะคะ 24,236 ราย ล่าสุดก็ได้มีการให้บริการวัคซีนโควิด -19 สะสมอยู่ที่ 124,899,131 โดสนะคะ โดยอันนี้ก็คือเข็มที่ 1 มีการฉีดสะสมเนี่ย 53,945,027 โดส เข็มที่ 2 นะคะ ก็ฉีดสะสมอยู่ที่ 49,857,000 โดส เข็มที่ 3 ค่ะ ฉีดสะสมอยู่ที่ 19,337,078 โดสนะคะ เข็มที่ 4 ฉีดสะสมอยู่ที่ 1,767,019 โดสนะคะ ทั้งนี้เนี่ยทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านก็ได้เน้นย้ำในเรื่องของการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ก็บอกว่าจะให้เป็นไปตามแนวทางการรักษาฉบับที่ 20 ค่ะ ซึ่งเป็นฉบับล่าสุดนะคะ จากการแพร่ระบาดระลอกของโอมิครอนเนี่ยก็พบผู้ป่วยเพียง 10% ที่ต้องการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็เป็นผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรง แต่ว่ามีปัจจัยเสี่ยงต่อการเป็นโรคที่รุนแรงค่ะ มีโรคร่วมที่สำคัญ ขณะที่ผู้ป่วยโควิด -19 ประมาณ 90% เนี่ยนะคะ ไม่มีอาการหรือว่ามีอาการน้อย ก็จะจัดอยู่ในกลุ่มสีเขียวที่สามารถดูแลรักษาได้ที่บ้านผ่านระบบกักตัวหรือว่า Home Isolation เนี่ยนะคะ แล้วก็ดูแลเป็นแบบผู้ป่วยนอก OPD โดยกลุ่มที่ไม่มีอาการเนี่ยแพทย์จะให้จ่ายยาตามอาการ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ย้ำเตือนถึงประชาชนนะคะว่าจะต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างถูกวิธี แล้วก็ทำอย่างต่อเนื่อง รวมกับเร่งที่จะฉีดวัคซีนให้ครบตามเกณฑ์นะคะ รวมทั้งฉีดเข็มกระตุ้นด้วยค่ะ นี่ก็คือติดตามสถานการณ์โควิด -19 ในวันนี้มาฝากคุณผู้ฟังนะคะ เรื่องราวต่อมาค่ะ คุณผู้ฟังคะเรามาดูกันที่ การที่จะมีการเชิญชวนแรงงานเนี่ยนะคะเดินทางไปทำงานต่างประเทศแล้วก็ให้เข้าร่วมเป็นสมาชิกแล้วก็นำส่งเงินเข้ากองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศค่ะทางด้านนางสาวไตรศุลี ไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็บอกว่าจากที่หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะคะได้เร่งประสานให้ความช่วยเหลือการอพยพคนไทยในประเทศยูเครนกลับประเทศไทยข้อมูลจากวันที่5มีนาคมที่ผ่านมานะคะก็มีผู้ได้รับการช่วยเหลือเดินทางกลับมาแล้วทั้งสิ้นเนี่ย5ชุดด้วยกันรวม197คนนะคะแล้วก็มีส่วนที่กำลังทยอยเดินทางกลับในวันนี้ก็คือวันที่7มีนาคมเนี่ยมีชุดที่จะเดินทางจากโปแลนด์เนี่ยจำนวน14คนและวันที่8ค่ะก็จะมีเดินทางจากโรมาเนียนะคะอีก13คนทั้งนี้ค่ะจากผู้ที่เดินทางกลับมาแล้ว197คนก็มีจำนวน154คนนะคะที่เป็นสมาชิกกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานทำในต่างประเทศเนี่ยจำนวน 15,000 บาทต่อคนตามระเบียบกระทรวงแรงงานว่าด้วยกิจการที่จะได้ใช้จ่ายเงินจากกองทุนช่วยเหลือคนงานที่ไปทำงานต่างประเทศก็คิดเป็นยอดเงินช่วยเหลือจากกองทุนทั้งสิ้นเนี่ยนะคะ 2,310,000 บาทค่ะทางด้านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะท่านก็บอกว่ารัฐบาลเชิญชวนค่ะแรงงานที่กำลังจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะได้ให้ความสำคัญกับการเป็นสมาชิกแล้วก็นำส่งเงินเข้าสมทบกองทุนดังกล่าวเนี่ยก่อนที่จะออกเดินทางไปทำงานทั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นหลักประกันให้สิทธิประโยชน์ตามกฎหมายในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นระหว่างที่ทำงานอยู่ที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นกรณีเจ็บป่วยเสียชีวิตหรือแม้แต่การที่ได้รับผลกระทบจากสงครามเนี่ยนะคะสำหรับการสมัครสมาชิกกองทุนค่ะสามารถสมัครได้ทั้งกรณีที่เป็นผู้เดินทางไปทำงานโดยบริษัทจัดหางานเป็นผู้จัดส่งทางกรมจัดหางานเป็นผู้จัดส่งนะคะแล้วก็การเดินทางไปทำงานด้วยตนเองโดยการสมัครและนำเงินส่งเงินสมทบก่อนออกเดินทางไปทำงานต่างประเทศเนี่ยได้ที่กรมการจัดหางานหรือว่าสำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดนะคะอัตรานำเงินส่งก็จะแบ่งออกเป็น3กลุ่มด้วยกันค่ะกลุ่มแรก500บาทสำหรับการเดินทางไปทำงานในทวีปยุโรปทวีปอเมริกาเหนือทวีปออสเตรเลียประเทศญี่ปุ่นไต้หวันสาธารณรัฐเกาหลีนะคะแล้วก็400บาทสำหรับเดินทางไปทำงานที่ประเทศบรูไนกาตาร์คูเวตบาเรนโอมานอิสราเอลซาอุดิอาระเบียโมร็อกโกจอร์แดนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์จิบูตีนะคะตุนิเซียซูดานโซมาเลียแอลจีเรียเลบานอนลิเบียสิงคโปร์ซีเรียเยเมนอียิปต์อิรักมอริเตเนียอิหร่านฮ่องกงนะคะและ300บาทในประเทศอื่นๆนอกจากประเทศในกลุ่มที่1แล้วก็กลุ่มที่2ค่ะส่วนสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายสำหรับสมาชิกกองทุนนะคะก็มีทั้งหมด9กรณีด้วยกันกรณีแรกเป็นกรณีที่ถูกทอดทิ้งในต่างประเทศค่ะสงเคราะห์เป็นค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะที่จำเป็นให้กับสมาชิกได้เดินทางกลับประเทศไทย ตามที่จ่ายจริง โดยจ่ายตามที่จ่ายจริงไม่เกินคนละ 30,000 บาทนะคะ กรณีที่ 2 ก็คือกรณีประสบอันตรายก่อนไปทำงาน หรือขณะทำงานในต่างประเทศนะคะ สงเคราะห์ก็จะจ่ายรักษาค่าพยาบาล เท่าที่จ่ายจริงไม่เกินคนละ 30,000 บาทค่ะ และกรณีที่ 3 ก็คือกรณีถูกเลิกจ้างจากสาเหตุประสบอันตราย สงเคราะห์คนละ 15,000 บาทนะคะ อย่างที่ยูเครนเนี่ยได้กลับมาก็จะได้คนละ 15,000 บาทนะคะ กรณีที่ 4 ก็คือกรณีประสบอันตรายจนพิการสงเคราะห์คนละ 15,000 บาทค่ะ ในกรณีทุพพลภาพสงเคราะห์คนละ 30,000 บาทนะคะ กรณีที่ประสบปัญหาในต่างประเทศก็จะสงเคราะห์เป็นค่าพาหนะ ค่าที่พัก ค่าอาหาร ค่ารักษาพยาบาล แล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จำเป็นตามจริง ที่ไม่เกินคนละ 30,000 บาทนะคะ กรณีถูกส่งกลับเนื่องจากเป็นโรคต้องห้าม กรณีทำงานไม่ถึง 6 เดือนก็จะสงเคราะห์คนละ 25,000 บาทค่ะ ส่วนที่ทำงานมากกว่า 6 เดือนก็จะสงเคราะห์คนละ 15,000 บาทนะคะ แล้วก็ในกรณีที่ 7 อันนี้ก็คือกรณีที่ยูเครนนะคะ ที่กล่าวไปแล้วข้างต้นเนี่ย ประสบปัญหาจากภัยสงคราม ภัยธรรมชาติ หรือว่าโรคระบาด จะสงเคราะห์ให้คนละ 15,000 บาทค่ะ ส่วนกรณีที่ 8 นะคะ กรณีเสียชีวิตก่อนเดินทาง หรือขณะกลับมาพักที่ประเทศไทย จะสงเคราะห์จำนวน 30,000 บาทค่ะ ส่วนกรณีที่เสียชีวิตในต่างประเทศนะคะ ก็สงเคราะห์จำนวน 40,000 บาท และค่าใช้จ่ายในการจัดทำศพก็จะมีการสงเคราะห์เท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 40,000 บาทนะคะ แล้วก็กรณีถูกดำเนินคดีอาญาในความผิดซึ่งไม่ใช่เกิดจากการกระทำโดยเจตนาในต่างประเทศ หรือว่าเนื่องจากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการทำงาน ก็จะให้จ่ายเป็นค่าทนาย เท่าที่จ่ายจริงไม่เกิน 100,000 บาทนะคะ ก็ถือว่าสิทธิประโยชน์เนี่ยเป็นสิทธิประโยชน์ที่เราไม่ทราบหรอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมานะคะ การเข้ากองทุนเอาไว้ก่อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นหลักประกันในอนาคตว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นมานะคะ เราจะได้มีหลักประกันในการช่วยเหลือได้ต่อไปในอนาคตค่ะ อันนี้ก็คือเรื่องราวของแรงงานที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะ ทีนี้เรามาดูในประเทศไทยกันบ้างดีกว่าค่ะ ก็ได้มีการเตือนนายจ้างนะคะ ว่าตอนนี้การก่อสร้างต่างๆเนี่ยเกิดอุบัติเหตุกันมากมายเหลือเกินนะคะ ทางด้านกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานหรือว่ากสรนะคะ ก็มีความเป็นห่วงนะคะ ในส่วนของการเกิดอุบัติเหตุความไม่ปลอดภัยในการทำงานเกี่ยวกับงานก่อสร้างงานรื้อถอนอาคาร ก็เตือนนายจ้างค่ะ ให้เพิ่มความระมัดระวังให้ปฏิบัติตามกฎหมาย ในด้านของความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดนะคะ ป้องกันอุบัติเหตุหยุดการสูญเสียค่ะ ทางด้านนายนิยมสองแก้วอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะ ก็บอกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็มีอุบัติเหตุในหน่วยงานก่อสร้างเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยครั้ง เนื่องจากงานก่อสร้างเนี่ยนะคะเป็นลักษณะที่มีความเสี่ยงในเรื่องของความไม่ปลอดภัย ต่อการปฏิบัติงานของลูกจ้าง แล้วก็มีความเป็นอันตรายสูง ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงได้ ทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเองค่ะ ซึ่งก็เป็นหน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานก่อสร้างเนี่ยนะคะ จึงขอความร่วมมือนายจ้าง ลูกจ้าง ร่วมกันจัดมาตรการเชิงป้องกัน แล้วก็ปฏิบัติตามกฎกระทรวงที่กำหนดมาตรฐานในการบริหาร จัดการการดำเนินการด้านความปลอดภัยนะคะ อาชีวอนามัย แล้วก็สภาพแวดล้อมในการทำงานที่เกี่ยวกับการก่อสร้างขึ้นในปี 2564 ทั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการลดอัตราการประสบอันตรายจากกิจการงานก่อสร้าง พร้อมกับจัดมาตรการเชิงรุกด้านความปลอดภัย เพื่อลดการสูญเสียชีวิตและก็ทรัพย์สินจากอุบัติเหตุ แล้วก็การก่อสร้างเนี่ยนะคะให้มากที่สุด พร้อมกับส่งพนักงานตรวจความปลอดภัยในการทำงานเข้าตรวจสอบสถานประกอบการ เพื่อดูแลเรื่องความปลอดภัยของลูกจ้างนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจ สร้างการตระหนักรู้ด้านความปลอดภัยแก่นายจ้าง ลูกจ้างในสถานประกอบกิจการ ทั้งนี้เนี่ยก็เน้นย้ำนะคะให้นายจ้าง ปฏิบัติตามกฎกระทรวงเกี่ยวกับงานก่อสร้าง โดยแจ้งข้อมูลงานก่อสร้างก่อนเริ่มงานไม่น้อยกว่า 15 วันดำเนินการ ให้พื้นที่ทำงานก่อสร้างเนี่ยนะคะมีความมั่นคงแข็งแรง รองรับน้ำหนักเครื่องจักรอุปกรณ์ แล้วก็วัสดุในงานก่อสร้างได้อย่างปลอดภัย จัดให้มีผู้ควบคุมงานทำหน้าที่ตรวจสอบความปลอดภัยในการทำงานก่อนที่จะมีการเข้าทำงานแล้วก็ขณะทำงานทุกขั้นตอนกำหนดบริเวณเขตก่อสร้างค่ะ โดยต้องทำรั้วที่แข็งแรงสูงไม่น้อยกว่า 2 เมตร หรือกั้นเขตด้วยวัสดุที่เหมาะสมนะคะ ตามลักษณะของงาน มีป้ายเขตก่อสร้างแสดงให้เห็นอย่างชัดเจน พร้อมทั้งห้ามไม่ให้บุคคลซึ่งไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาในบริเวณเขตก่อสร้างเด็ดขาดนะคะ ทั้งนี้ทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หรือว่ากสรเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าในวันที่ 17 มีนาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะ ก็ได้มีการจัดสัมมนานายจ้าง ในกิจการก่อสร้างเพื่อเพิ่มมาตรการเฝ้าระวังโดยก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าจะได้รับความร่วมมือจากสถานประกอบกิจการในมาตรการด้านความปลอดภัยครั้งนี้ ทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็หยุดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของทั้งลูกจ้างเองนายจ้างนะคะ ทั้งนี้เนี่ยหากนายจ้างและก็ลูกจ้างท่านใดมีข้อสงสัยนะคะก็สามารถจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปได้ ที่กลุ่มงานมาตรฐานวิศวกรรมความปลอดภัยในการทำงาน กองความปลอดภัยแรงงานนะคะ 02448 9128ถึง39 ต่อ 303 ถึง 305 หรือโทรสายด่วนค่ะ ไปได้ที่ 1506 กด 3 และ 1546 นะคะ ทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นการดูแลสวัสดิภาพของทั้ง คนงานเอง แล้วก็เพื่อดูแลนะคะในส่วนของนายจ้างด้วยว่าจะต้องมีมาตรการในการดูแลคุ้มครองพนักงานอย่างไงนะคะให้มีความปลอดภัยที่สุดเพราะว่าก็คงไม่มีใครอยากให้เกิดความสูญเสียในการปฏิบัติงานค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการใจถึงใจโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งหมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
เส้นหนึ่งเส้นอาจสร้างความฝันที่ยิ่งใหญ่ สีไม่กี่สีอาจสร้างอาชีพได้มากมาย รูปแค่หนึ่งรูปอาจสร้างอนาคตให้เราได้ไม่สิ้นสุด เพราะการวาดให้อะไรมากกว่าที่คิด สปร.กองบัญชาการกองทัพไทย เชิญส่งผลงานภาพวาดเข้าประกวดในแต้มสีเติมฝันด้วยพอเพียงที่เพียงพอ ตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงปริญญาตรี ชิงเงินรางวัล 30,000 บาท พร้อมโล่และเกียรติบัตร รับสมัครวันนี้ถึง 31 มีนาคม 65 เพิ่มเติมโทร 0967564151